มองใหญ่เลย มองคนหรือมองอะไรเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่เห็นเขาแล้ว เพราะว่าแอปเปิลใกล้หมดแล้ว ช่วงนี้ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไว้ แอปเปิลหมดนี่เขาก็ไม่มาอยู่ให้ถ่ายแล้ว ช่วงนี้ก็ถ่ายไว้ ดู ไม่รู้เขามองอะไรนะ ตอนแรกนึกว่าเขามองเห็น คน แต่ไม่ใช่ นั่นเลย แอปเปิลใกล้หมดแล้ว แอปเปิลหมดนี่ก็ หมดสิทธิ์ ที่จะถ่าย เพราะว่าเขาไม่อยู่ให้ถ่าย ช่วงนี้คือเขาอยู่คือ มีแอปเปิลให้กิน ก็เลยอยู่ให้ถ่าย วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยนะ ยืน ยืน ยืนมองหันไปทางโน้นที ทางนี้ที วนไปแล้วก็วนมา แล้วก็เขี่ยกันไปเขี่ยกันมา มาด้วยกันนะนะ มาด้วยกันนะนะ น่าจะเห็นตัวอื่นมา ก็เลยต้องยืนมอง นั่น เขามาเขาอยู่เขาไม่ค่อยกินเหมือนแต่ก่อนนะ พูดถึงอะ กินก็กินนิดๆหน่อยๆ นี่เลย เพิ่งไปเทให้เมื่อกี้นะ เทให้ไม่นานเนี่ยเข้ามาในบ้านแป๊บเดียวเขาก็มา อีกหน่อยมันแบบคล้ายๆต้นไม้มันก็จะหมดแล้วเนาะ เขาจะกินหญ้ากินใบไม้ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็หมด เพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มที่จะร่วงหมดแล้วเห็นไหม ก็ แอปเปิลก็เริ่มที่จะหมดแล้วเนี่ย เก็บน่าจะประมาณอีกกระแป๋งหนึ่งก็น่าจะหมดนะแอปเปิลนะ ตามที่ดูนะ ตามที่ดูบนต้นบนอะไรเขาอะ บนต้นก็เริ่มที่จะเขย่าไม่ลงแล้ว เสียงดังเชียว เสียง ตื่นนะเนี่ย ได้ยินเสียงช่างทำบ้าน ได้ยินเสียง จะอยู่นานไหม ได้ยินเสียง เครื่องตัด
Come on.
เดี๋ยวก็ไปนะ เดี๋ยวก็ไป ตื่นละ ตื่นแล้วเดี๋ยวก็ไป